รากเกิดสวยมากครับรากเกิดหลายแห้ง นะครับนี่ด้านข้างก็มี นะครับ การปลูกมะนาวด้วยยอดนะครับถือว่าทำได้100%นะครับ 3 กิ่งติด3กิ่งนะครับผ่านไปนะครับ1 เดือนกับอีก4 วันนะครับนี่ครับตัดใบออกเหลือใบอยู่ประมาณ4-5 ใบ ครับปักลงไปประมาณนิ้วกว่าๆนะครับ หลังจากนั้นก็กดให้แน่น นะครับกดให้แน่น คลุมลงไป ไว้แค่ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็เอาดินใส่ด้านข้าง นะครับ ครับก็สวัสดีครับ FC ช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นอีกคลิปนะครับจะมาปลูกมะนาวด้วยยอดนะครับ อันนี้จะเป็นกิ่งของมะนาวนะครับกิ่งของมะนาว ผมจะเอามาชำนะครับตัดด้วยยอดนะครับยอดที่แนะนำนะครับที่จะเอามาชำ นะครับแนะนำว่าให้เป็นยอดแบบนี้นะครับ ยอดที่บ่แก่เกินบ่อ่อนเกินนะครับยอดพวกนี้นะครับเขาพร้อมที่จะแตกใบ นะครับแตกใบหน่อยขึ้นใหม่นะครับ เอาได้กิ่งมากอะเอามาตัดนะครับตัดใบออกเหลือใบอยู่ประมาณ 4-5 ใบ นะครับเหลือไว้ประมาณ 4-5 ใบประมาณนี้ นะครับเราตัด ใบออกนะครับ ตัดใบให้เหลือแค่ประมาณนี้พอนะครับ ตัดใบตัดน้ำออกนะครับ นะครับนี่นะครับตัดให้เหลือประมาณนี้นะครับ ผมจะใส่อยู่3กิ่งนะครับจะเฮ็ดให้เบิ่งอยู่3กิ่งนะครับอุปกรณ์นะครับก็จะมี กระถางนะครับกระถางน้อยนะครับอันนี้เป็นกระถางที่เจาะรูมานะครับแต่ว่าผมจะเอาใบกล้วยรองพื้นนะครับเพื่อที่ว่า นะครับบ่ให้ดินมันทะลุลงด้านล่างนะครับส่วนดินนะครับเอาดินตาม ข้างบ้านเฮานะครับอันนี้จะเป็นดิน อยู่ข้างต้นกล้วยป่ากล้วยนะครับเนี่ย นะครับดินพวกนี้จะมีปุ๋ยนะครับ มีขี้วัวที่ผมเอามาใส่ต้นไม้นะครับ ผมก็เลย เลือกเอาตรงนี้นะครับแต่ว่าเข้มหลายก็บ่ดีนะครับถ้าเข้มหลายบ่เกิดนะครับ ถ้าเข้มเกินไปจะบ่ติดเลยนะครับ ดินที่ บ่เข้มเกิน นะครับ ดินล้วนข้างบ้านเฮาทั่วไปนะครับ เตรียมไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีขวดน้ำนะครับขวดน้ำ นะครับตัดตรงปลายด้านบนแล้วก็เอาไว้เพื่อจะมาขอบเพื่อควบแน่นนะครับ หลังจากที่เราเตรียมดิน แล้วนะครับ ยอดที่เราได้มานะครับ ก็มาตัดเฉือน นะครับ นี่ตัดเฉือน แล้วก็ขูดนิดนึงนะครับขูดนิดนึง เพื่อเป็นการกระตุ้น ให้เขาเร่ง สร้างรากนะครับ หลังจากนั้นก็ปักชำลงไปในดินเลย นะครับปักลงไปประมาณนิ้วกว่าๆนะครับ หลังจากนั้นก็กดให้แน่น นะครับกดให้แน่น ขั้นตอนบ่มีหยังยุ่งยากเลยนะครับ นี่นะครับกดให้แน่น ปักชำลงไปเลยครับ ดินนะครับก็ แนะนำว่าให้ชุ่มนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าบ่ชุ่มหรือว่าถ้าแห้งเกินไปถ้าเรารดน้ำบ่ได้ มันจะบ่ติดนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะรดน้ำเพิ่มก่อน นะครับ ปักชำลงไปเลยนะครับ ปักชำลงไปแบบนี้หลังจากนั้นก็ รดน้ำนะครับ รดน้ำให้ชุ่มเลย ห้ามเปียกเกินนะครับ เปียกเกินจะบ่ติด หลังจากที่เฮารดน้ำนะครับ หลังจากที่ได้รดน้ำแล้วนะครับ เอาขวดนะครับที่เฮาตัดไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมาคลุมไว้นะครับ คลุมลงไป นะครับ คลุมลงไป ไว้แค่ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็เอาดินใส่ด้านข้าง นะครับเอาดินใส่ด้านข้างไว้ เพื่อปิดให้สนิทนะครับ ขั้นตอนวิธีก็มีแค่นี้ครับหลังจากนั้นก็เอาไปเก็บไว้ในร่มนะครับ ขั้นตอนวิธีมีแค่นี้ นะครับ เอาไปไว้ในร่มนะครับก็ประมาณ เดือนครึ่งนะครับ ประมาณเดือนครึ่งบ่เกิน2 เดือนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เขาก็จะมีรากออกมานะครับ หรือว่าเขาจะแตกใบน้อยนะครับขึ้นมานะครับ ถ้าแตกใบน้อยขึ้นมา แสดงว่าโอกาสติดสูงมากนะครับ โอกาสติดจะสูงมาก เพราะว่าเขาสามารถแตกใบน้อยได้นะครับ แตกใบอ่อนได้ โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จไป3กระถางนะครับ วิธีการปลูกมะนาวด้วยยอดแบบง่ายๆนะครับนี่นะครับขั้นตอนวิธีก็คือเตรียมดินนะครับ เตรียมดิน เตรียมขวดนะครับ ตัดขวดมาแล้วก็มีกระถางนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เอาดินใส่นะครับ ตัดยอดมะนาวมาปักชำลงไปนะครับแล้วก็เอาขวดครอบไว้นะครับ หลังจากนั้นเอารดน้ำนิดนึงแล้วเอาขวดครอบไว้นะครับ หลังจากนั้นเขาก็เอาไปตั้งไว้ในร่มนะครับ ตั้งไว้ในร่มประมาณ1 เดือนครึ่งบ่เกิน2 เดือนนะครับ ถ้าติดนะครับ เขาก็จะมีรากออกมาให้เราเห็นนะครับ เขาก็มาสามารถมาเบิ่งได้โดยขั้นตอนวิธีการสังเกตว่าติดบ่ติด เขาจะมียอดน้อย หรือว่าใบเขาจะเขียวอยู่แบบนี้นะครับ หรือว่าเขาจะมียอดน้อยแทงออกมาให้เราเห็นนะครับ นี่นะครับ วิธีการปลูกบ่ยากเลยนะครับ การแนะนำว่าให้มันสังเกตนะครับ มันสังเกตถ้าดินแห้งนะครับ ถ้าดินด้านในแห้งนะครับ แนะนำให้รดน้ำนะครับ รดน้ำให้พอชุ่มพอนะครับบ่ให้เปียกเกิน ถ้าเปียกเกินเดี๋ยวเขาจะบ่ติดนะครับ ให้รดน้ำแค่พอชุ่มนะครับ ตรงด้านในนะครับ แต่ว่าเขาลดลงไปแค่ด้านนอก หรือว่าเขาลดด้านล่าง เขาก็สามารถดูดขึ้นไปได้คือเก่านะครับ นี่วิธีการปลูกแบบง่ายๆ หลังจากนั้นนะครับ เอาไปเก็บไว้ในร่มนะครับ หลังจากที่เฮ็ดเสร็จนะครับ แนะนำว่าเอามาไว้ในร่มนะครับ เก็บไว้ในร่มบ่ให้โดนแดดนะครับ บ่ให้โดนแดด ถ้าโดนแดดมีโอกาสที่ ใบเขาจะเหี่ยวนะครับเฮาก็เอามาเก็บไว้ในร่มแบบนี้นะครับตั้งไว้ในร่มเลยบ่ให้โดนแดดนะครับ โดนแดดได้แต่ว่าเป็นแดดลำไรนะพอได้นะครับแต่ว่าถ้าโดนแดดจัดนะบ่ได้นะครับก็แนะนำว่าให้ตั้งไว้ในร่มนะครับ ก็ คอยมารอติดตามนำผมอีกรอบหนึ่งว่า ผลออกมาจะเป็นแบบใดเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูเลยนะครับ ว่าจะติดหรือบ่ติดนะครับก็จะแกะรากให้เบิ่งเลยนะครับล้างน้ำให้เบิ่งเลยนะครับ นี่วิธีการปลูกแบบง่ายๆนะครับปลูกมะนาวโดยยอด โอเคเดี๋ยวรอมาติดตามอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพามาชมครับ ครับตอนนี้ก็ได้ผ่านไป1 เดือนนะครับกับอีก4 วันนะครับสำหรับการชำกิ่ง มะนาวนะครับปลูกมะนาวโดยยอดนะครับนี่3 ยอด นะครับ3 ยอด3กิ่งตอนนี้ติดรากแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูรากนะครับ นี่รากโผล่ออกมาด้านล่างแล้วนะครับนี่ นะครับรากโผล่ออกมาด้านล่างแล้ว นะครับ ทั้ง3 ตัวเลยนะครับ นี่ นะครับ นี่ราก แทงออกมาด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลยนะครับ ด้านในมีหญ้าเกิดพร้อมนะครับนี่ ต้นหญ้าเกิดใหญ่แล้ว นะครับนี่กิ่งนี้มีอยู่ เริ่มออก2รากนะครับ บ่รู้ว่ารากน้อย เกิดหรือยังนะครับ บ่แม่นรากของหญ้านะครับอันนี้คือรากของมะนาวเลยนะครับรากของมะนาวจะเป็นรากใหญ่ นะครับ หลังจากที่ ติดใบแบบนี้นะครับติดรากแบบนี้นะครับ เฮาจะเฝ้านะครับจะเฝ้าเปิดเลยนะครับแนะนำว่า นะครับแนะนำเลยทุกคนนะครับที่เขามาดูคลิปแนะนำว่าให้เปิดให้อากาศเขานิดนึงนะครับ เฮาดึง ขวดของเฮาที่ครอบไว้นะครับขึ้นมานิดนึง นะครับ ขึ้นมาแล้วก็เปิดนะครับเปิดจังไดก็ได้นะครับให้อากาศเขาได้น้อยเดียวนะครับ เฮาเปิดให้อากาศเขาได้น้อยเดียว นะครับทิ้งไว้ประมาณ1 วันถึง2 วันนะครับ ทิ้งไว้1 วันถึง2 วันนะครับคือให้อากาศเขาได้น้อยเดียว นะครับเพราะว่าถ้าเขาเปิดออกเลยนะครับ มีโอกาสที่ใบเขาจะเหี่ยวได้นะครับเพราะว่าเขาช็อกอากาศนะครับ หรือว่ามียอดน้อยๆนะครับยอดน้อยๆกำลังขึ้นคือเขาจะ เหี่ยวลงเลยนะครับเพราะว่าเขาโดนอากาศข้างนอกนะครับอากาศข้างในมันร้อนนะครับมาเจออากาศเย็นๆข้างนอก นะครับหรือว่าข้างในมันเย็นมาเจออากาศข้างนอกร้อนๆนะครับ เขาจะเหี่ยวนะครับแนะนำว่า ถ้านะครับถ้าพร้อมที่จะเอาไปปลูกนะครับคือให้เปิดไว้นิดนึง นะครับเปิดไว้นิดนึงเพื่อให้อากาศเขาได้ นะครับ เปิดแง้มไว้นิดนึงครับ ประมาณ1 วัน 1 คืน นะครับ ยอดน้อยๆด้านในนี่เห็นไหมครับยอดน้อยๆนี่กำลังขึ้น นะครับเดี๋ยวเขาจะเหี่ยวนะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับผมจะแกะให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะแกะกิ่งนี่แหละให้ดู นะครับนี่คือผมจะเปิดออกให้เบิ่งเลย โอ้มีดินออกมาด้วย ดูต้นหญ้าครับนี่ บ่แม่นรากของหญ้านะครับรากของหญ้าจะเป็นน้อยๆแบบนี้นะครับนี่ต้นหญ้าก็เกิดได้ นะครับนี่ มีกิ่งน้อยกำลังแทงออกมาครับนี่ กิ่งน้อยกำลังแทงออกมาก็มี นะครับนี่ยอดมะนาวยังเขียวๆนะครับอู้ด้านบนก็มียอดน้อยครับนี่ ด้านบนก็มียอดน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าเขามีรากจริงนะครับ เดี๋ยวจะไปแกะด้านล่าง ครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับว่าราก นะครับที่เขาเกิดมาเนี่ยเป็นรากกิ่งบ่นะครับ โอ้ รากเยอะครับนี่ ตรงนี้ก็มีรากนะครับ ดินบ่แตกครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูทั้งสามอันเลยก็ได้แต่ผมจะล้างให้เบิ่งอันเดียว นะครับ ที่ผมเอาใบกล้วยร่องด้านล่างนะครับดูใบกล้วยย่อยสลายแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะแกะออกมาทั้ง3ขวดเลยสามอันเดี๋ยวให้ ไปถ่ายรูปงามๆนะครับ อันนี้ก็จะแกะ อันนี้ก็แตกยอดน้อยครับนี่ มียอดน้อยกำลังขึ้นมานะครับ แสดงว่าเขามีรากสามารถหาอาหารได้นะครับเขาก็เลยสามารถที่จะ มียอดน้อยได้นะครับ โอ้ตัวนี้ก็โอ้ดินแตกแล้วตัวนี้ก็มีรากนะครับนี่ รากเกิดขึ้นมามันไปบ่ได้นะครับมันก็จะวนอยู่กับก้นแก้วนะครับนี่ โอ้นี่ก็รากเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยววางไว้ก่อน สำหรับมะนาวนะครับทำได้นะครับพืชตระกูลสมนะครับ มะกรูดมะนาวนะครับทำได้นะครับ เอาพัง เหลืออีกแก้วหนึ่ง อันนี้มีหญ้า 2-3 ต้น นะครับตัวนี้ยังบ่ทันมียอดน้อยขึ้นนะครับ แต่ว่ามีรากแล้ว โอ้ตัวนี้ก็รากหลายคือกันครับนี่ นะครับรากหลายคือกัน นี่นะครับ รากเกิดเพียบเลยนะครับ ปลูกบ่ยากนะครับอันนี้ผมไม่ได้ใส่น้ำยาเร่งรากเลยนะครับ ไม่ได้เอาอหยังมาเฮ็ดน้ำยาเร่งรากนะครับ อู้ดินพังหมดแล้ว นี่นะครับ อยากจับสามเกลียวขึ้นมาให้เบิ่งแต่ว่า มือบ่ว่าง อู้นี่ นะครับทุกคน รากเกิด สวยมากครับรากเกิดหลายแห้ง นะครับนี่ด้านข้างก็มี นะครับ การปลูกมะนาวด้วยยอดนะครับถือว่าทำได้100%นะครับนี่3กิ่งติด3กิ่งนะครับผ่านไปนะครับ1 เดือนกับอีก4 วันนะครับนี่รากออกมาเต็มเลย นะครับ1 เดือนกับอีก4 วัน รากเพียบเลย ถ้าท่านใดอยากเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ สำหรับ มะนาวหรือว่ามะกรูดนะครับทำได้เหมือนกันนะครับเป็นวิธีการควบแน่น นะครับวิธีการควบแน่น เดี๋ยวจะล้างน้ำให้เบิ่งสักกิ่งหนึ่ง นะครับ เอากิ่งนี้ล้างน้ำให้เบิ่งนะครับ นี่รากหลายๆนี่ นะครับเดี๋ยวล้างน้ำให้เบิ่ง เวลาจะไปปลูกนะครับก็สามารถเอาไปลงดินหรือว่าลงกระถางได้เลยนะครับ บ่ได้มาล้างแบบนี้นะครับอันนี้ผมล้างแค่ให้ดูว่ารากเขาเกิดจริงนะครับ นี่นะครับ เป็นรากที่เกิดนะครับจากตรงด้านล่างที่เขาตัดที่เขาเฉือนนะครับนี่ นะครับนี่ บางคนนะครับเขามาคอมเมนต์ว่ามันแม่นรากมะนาวหรือว่าเอารากอย่างอื่นมาแปะไว้นะครับสังเกตดูดีๆนะครับ นี่รากกิ่งนะครับรากกิ่งบ่ได้เป็นรากที่เอามาแปะนะครับ นี่นะครับ บางคนบ่รู้นะครับว่ารากมะนาวเป็นแบบใดหรือว่ารากอย่างอื่นเป็นแบบใดนะครับเพิ่นเคยเบิ่งคลิป ผู้ใดมาผมบ่รู้นะครับแต่สำหรับคลิปผม ทำจริงนะครับทำจริงเฮ็ดให้ดูจริงๆนะครับ นี่นะครับ รากของแท้นะครับ โอเคนะครับ ก็ แนะนำนะครับ ถ้าอยากเอาไปปลูกนะครับก็เอาไปลงกระถางชำไว้ก่อนนะครับ แต่ว่ากิ่งนี้ผมได้ล้างไปแล้วนะครับบ่รู้ว่า เขาจะเหี่ยวบ่นะครับ แต่ว่าก็ เอาไปใส่ดินควบแน่นไว้คือเก่าก็บ่น่าจะเหี่ยวนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ชำนะครับ เกิดมาเป็นรากแบบนี้แล้วนะครับ แนะนำว่าเอาไปใส่กระถางที่มันใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็เอาไปเลี้ยงให้เขาใหญ่ก่อนแล้วค่อยเอาไปปลูกนะครับ ก็ ผลตอบรับดีนะครับ ติด100%นะครับสำหรับการปลูกมะนาวด้วยยอดนะครับก็ ฝากหลายๆท่านนะครับถ้าเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับก็ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ โอเคจังใดก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ